ครับ <coughs> เมื่อวานนี้ <coughs> พาพี่น้องไปกิน เบิ้งผาเบิ้งผาเบิ้งถ้ำแล้วก็ไปหาจูดแตนแตนไรหมู่บ้าน <laughs> ที่เปลี่ยนนาทีไหมมาเก็บบักไฟมือเนี่ยบักไฟ บักไฟกำลังอ่าสิพอกินนี่ล่ะ แต่ว่าพอถึงกับหวานพอถึงกับสมแต่ว่าเขาเอาไปไว้จักมือสองมือก็คือสิแซ่บ อันนี้คือต้นบักไฟแล้วครับเด้อนี่ต้นบักไฟเดี๋ยวสิอีกน้อย สิพากลับไปพูดในดงปัญหาร้านนี่พุ่น ไปเก็บบักไฟไปเก็บบักลูกท่อหน่อไม้ทั้งพุ่นแต่ว่าหน่อไม้อยู่นี่ปกติเนี่ยมันสิออกแต่ว่าในนี่มันมันแห้งอยู่ ว้าว ขันขันใจห้อนอยากกินกับก้นเงาไปซุปก็ได้ผู้ใดอยาก นี่ก็เงาหน่อไม้ <laughs> เอา แต่กี้มันก็เป็นหน่อไม้ละแก้ขึ้นมาก็เลยเป็นเงาซื่อๆได้ล่ะ <laughs> แล้วคนมา ไม่ไม่สิซุปได้หรือเอาก็แล้วแต่ผู้มาร์ก <laughs> แต่เก่งคุ้นแห่งแกนเลยเว้ย ยังพากันฟักเที่ยว เพราะนั้นสีว่า เข่าแข็งเข่าแข็งผู้เฒ่า แต่เก่งคุ้น แข็งมาได้ไงยังเอาไปตำใส่ หมักนั่นยังยังได้อมเสืออยู่ <laughs> ครับแค่เล็กน้อยเลยการมันสิสุกง่อม ลนกินบ่ท่าน กินบ่ท่านครับ ก็เลยสิมาเก็บออกจังน้อย เออ นี่ นี่คือ ธรรมชาติโดยเต็งโดยโดยตรงเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติโดยตรงนี่จังน้อยมันสิปิงกว่านี้นะ ออกไฟ อุ้ย ครับอุ้ยอุ้ยนี่ เขาว่าบ่อึดบ่อยากครับแต่ว่าคันผู้ผู้อึดไปแห่งอึดแห่งอยากนะ นี่ผู้มากินสมวะ พวกจังผมมากินสมเลย มักสมมักจังซี่นะ ออกไฟเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันสุกง่อมก็ได้จะน้อยให้แห้งสิปิ้งครับนะ แต่เดี๋ยวนี้ว่ามันก็กินกินได้อยู่ครับแต่ว่ามันถึงบ่ทันได้สุกแห้ง ต้องเอาไปไว้บ้านจักมือสองมือคนให้มันสุกกว่านี้ ปิ้งกว่านี้ครับ เออหมดกัดหรือเปล่า เอ้ย มันมันบ่ได้เป็นอยู่อันงาคือจังซั่นเด้ครับบักไฟมันเป็นอยู่ มันบ่ได้เป็นอยู่ยอดเด้ นี่ มันสิเป็นอยู่อันเงาอยู่ต้นมัน นี่ พวกนี้ไม่น่านะขาดทำไม โอ้โอ้ยหามึงเลยบาด หักง่ายเลย เมียเบิดซ้ำหามึงเอ้ย กูจะมันสมน้ำหนาที่ของกันน้องบ่อนนี่ เก็บสองซ้ำสามซ้ำลงมานี่ โอ้ เอา เก็บแต่อันเก่าอยู่เบิดมือเบิดขึ้นเลยนี่ วนก็ไปก็มาอยู่นี่ ของธรรมชาติล้วนๆพี่น้องครับธรรมชาติล้วนๆเด้อ ก็ต้องซื้อต้องเอียงผู้ใดอยากขมี บักมี่มันมาบ่ทันบักมี่ บักมี่นั่นเน่าล้นขวน แต่ว่านั่งมี่เนี่ยบ้อนปลูก <laughs> บักมี่มีแต่ว่านั่งมี่บ้อนปลูกนะ บักเงาะก็มีครับบักเงาะ บักเงาะอยู่ข้างในพุ่น แต่ว่ารถจะหน้ากับบ้อนเห็น <laughs> ที่ ที่เขาไปหาบักเงาะกันมือนี่ ที่ไปหาจับคุยรถจะหน้าก่อน อุ้ย เอา ปกติน้ำใหม่น้ำมันนี่ก็บืดบ่อยากครับทั้งนี้ หลาย น้ำใหม่น้ำใหม่ห่วงไงเด้ โอ้ยเป็นหอนเงาห้างเลย เออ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  เข้าหู อ๋อ นี่ มันดกแห้งจะได้ครับเนี่ย จะเหลือใจซุ่มบ่มีแต่เด้ <laughs> บ้าน โอ้ย แห้งก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลงมากี่เลยเดี๋ยวบ่า อืม อ้าว ธรรมชาติล้วนๆนะครับ ว้าว อันนั้นคนว่าต้นแบบ เห็นให้เราคนเห็นแต่ว่างในตลาดนะ ว่างแต่ที่อยู่น้ำตลาดนั้นเป็นไงต้นบักบักไฟบักลำไยนั้นเป็นไง ไฟ นี่แหละคือต้นบักไฟแท้แหละครับ มันเกิดน้ำแบบ น้ำงาน้ำเสียบ่เป็นเกิดน้ำยอดคือนั่นเด้ ขันมันสุกมันก็คักเลยว่าเว้ยพี่น้องเลย มันสิหมากตึงหมากปิ้งก็นี่คักครับ โอ้ย มันมุดกัด ห้างเลย เออทั้งไตทั้งไตส่งส่งกุกเกาะทั้งเครื่องอยู่ เอาไปมากกว่าหอดขี้ดินจนได้ <laughs> มาเด้อผู้ใดจะกินบักไฟมาเด้อ
Wow.
อ่ามาลัก มาลักบ่ได้ก็กล้องของตอนปิด เสียงไปพอแห้งแล้ว ลงมาเห็นเบิดบ่ นี่คือธรรมชาตินะครับ อย่าทั้งใจเพิ่งทั้งใจแห้งลุกคักเลย ที่ ทั้งปีทั้งคุณยังมาบางทั้งทั้งโอ้ยพี่น้องเลย ไฟหมดไฟ โอ้ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เบิ้งกับเบิ้ง เบิ้งความอุดมสมบูรณ์ ของหมกไฟครับ พูดล่ะ มาจับใกล้ๆกันนะพูด อันนี้อันนี้มันบ่ทันสุกเต็มเต็มที่เท่าไหร่ครับแต่เพียงแต่ว่ากินได้ นะแต่ว่าก็ยังมีรสส้มอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าขันมันเปรี้ยงมันจะหน่อยบ่ ยพี่น้องแต่ว่ากินขันกินบ่ไหวล้นเนี่ย ล้นล้นครับมันล้นเสียอันนี้ก็เพียงแต่ว่าเก็บไปไว้ก็หลายมืออาจสิสุกอาจสิสิแซ่บนะแต่ว่ากินนั่นเนี่ยก็กินได้แต่มันออกเป็นรสส้มจะหน่อย นะ ให้น้องสังเกตว่า เป็นหอนเงาผู้ชม เนี่ย เงา ลำต้น แล้วก็งา อันนี้เป็นทุกปีครับเป็นทุกปี แต่มีส่วนหนึ่งกา อยู่ในดงเดี๋ยวสิพาเข้าไปในดงแต่หลังพุทธอันนี้สวนสวนอยู่รอบบ้าน ครับพี่น้องอยาก มาเที่ยวบ้านนี้นะย่านก็เล่นเชิญเด้อ ช่วงระยะยังน้อยน้องใหม่ออกครับน้องใหม่น้องใหม่หวกไงนี่อยู่บ้านผมนี่ ไม่จะนอขนาดนี้ ว้าว เพราะมันน้องไม่ไผ่เด้น้องใหม่หวกครับ ไอ้มันหวกก็มันเป็นพันไงครับ ซุปนี่โอ้ยหวานแซ่บ อ่อนครับ น้องใหม่เดี๋ยวทั่วๆไปแล้วมันสิซ้ำโทษซ้ำโปรตีนมันในอย่างเก่ง อันนี้เนี่ยมาตรฐานครับ แล้วก็หลายๆอย่างครับอยู่ บ้านผมนี่ก็ บ่ใครอึดอยู่กินอะไร พี่น้องมายามกับพ่อจะได้อยู่ได้กินอยู่เพราะว่าสิเป็นปูปลาหน้าน้ำกบเขียด ครับเลี้ยงไว้แต่กินครับท่านผู้ชมครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียง คือช่วงระยะโควิดนี่บ่ได้ไปใส่มาใส่ผู้ชม มึงสิละหาตีลังกาเล่นอยู่เราบ้านแหละ <laughs> หาละมือก็ไปหาจุดแตนอะไรแตนไรคุ้มอยู่ กูว่าเนี่ยแตนตอดสองแม่ พอปากมือหนึ่งไปกินพี่ไปกินอัน ไปตัดปาล์มไหมตัดปาล์มมันเนี่ยเห็นเมียมอยู่ อยู่หงาปาล์ม <laughs> ไปกิน มันตอดทั้งในปากไหม <laughs> แปะไว้ผมแก้มอยู่ใครคู่อยู่สิ โอ้ยผ่าพิษหน้าไว้ยันเมียหัวขน มัน มันนั่นไม่ยังว่าซองบางอยู่เมียก็ได้ ครับอันนี้เขาฝากไว้สำหรับพี่น้องผู้ผู้บ้านเคยเห็นต้น หมากไฟเด้อนะครับ นี่ให้ให้ลูกให้หลานหรือให้พี่ให้น้องสมมติก็เห็นเบื้องว่ามันเป็นจังใดนะนะมันเป็นออกลักษณะใด นี่ขนาดต้นเดียวนะครับซ้ำนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนี่ดงอีกมันจะเป็นจังไดครับพี่น้องครับ